มีทุกข์เพราะรักให้ทำแบบนี้ ข้อหนึ่ง ลดความคาดหวัง เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมีแฟนมีความรักเนี่ย แล้วคุณไปคาดหวังกับแฟนคนนี้มากเกินไป คาดหวังในความรักครั้งนี้มากเกินไป อย่างเช่น คุณคาดหวังว่าแฟนคนนี้จะต้องเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณ จะต้องได้แต่งงานกัน มีลูกกัน สร้างฐานะครอบครัวกัน อย่างมีความสุข แต่จู่ๆแล้วนะคะ เขาเลิกกับคุณไป เขาทิ้งคุณไป ทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย คุณผิดหวัง ความคาดหวังของคุณเนี่ยพังทลายลงไป จนทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์นะคะ ทุกข์หนักมาก และทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุข คุณตรีตราว่าต่อไปเนี้ยฉันจะไม่มีแฟนอีกแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะเป็นโสดอีกตลอดกาล ซึ่งการที่คุณคิดแบบนี้จะทำให้คุณเป็นทุกข์ และทำให้คุณนะคะ ปิดกั้นที่จะเจอความรักดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยมีความรักมีแฟนให้คุณลดความคาดหวังลงมาบ้างนะคะ ให้คุณคิดว่าความรักครั้งนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันทำเต็มที่แล้ว ถ้าวันหนึ่งต้องได้เลิกลาเลิกล้างกันไปเนี่ย คุณจะไม่เสียใจ คุณจะไม่ทุกข์อีกต่อไป เมื่อคุณคิดได้แบบนี้ ใจของคุณจะเบาสบาย ใจของคุณจะมีความสุขและเลิกลากันเนี่ย คุณก็จะไม่มีทุกข์เพราะความรักครั้งนี้เลยนะคะ ข้อสอง ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขบ้างนะคะ ในความรักไม่ใช่ว่าแฟนคุณเนี่ยจะต้องทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเสมอไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเดินจากคุณไป เขาไปมีคนอื่นนะคะ คุณก็ไปอาฆาตไปพูดว่า เอ้ย เดี๋ยวก็เลิกลากัน เดี๋ยวก็ไม่มีความสุข เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น ซึ่งทำให้ใจคุณเนี่ยเป็นทุกข์ ดังนั้นแล้ว เมื่อเขาเดินจากคุณไปนะคะ แล้วก็เขาเนี่ย ก็ไปมีคนอื่นใช่ไหมคะ ให้คุณเนี่ยปรารถนาให้เขาเนี่ยมีความรักที่ดี ให้เขามีความสุข ให้เขาครองรักกันอย่างมีความสุข เมื่อคุณเนี่ยคิดได้แบบนี้ คุณจะไม่มีความทุกข์ และใจของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนเปี่ยมไปด้วยพลัง แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ข้อสาม มีความสุขได้ด้วยตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและทรงพลังมากๆเลย ซึ่งการที่คุณเนี่ยเอาความสุขของคุณเนี่ยไปฝากไว้กับแฟนคุณ ไปฝากไว้กับความรักครั้งนี้ ซึ่งแฟนคุณเขาต้องทำให้คุณมีความสุข แฟนคุณเขาต้องแต่งงานกับคุณ คุณถึงจะมีความสุข แฟนคุณเขาต้องทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณถึงจะมีความสุข เมื่อคุณนะคะ เอาความสุขของคุณเนี่ยไปฝากไว้ ไปผูกติดไว้กับคนอื่น จึงทำให้ใจคุณเป็นทุกข์ เมื่อเขาเดินจากคุณไปเนี่ย ใจคุณล่มสลาย แล้วก็เป็นทุกข์แน่นอน ดังนั้นคุณจงมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าแฟนคุณเนี่ยจะไม่ทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็มีความสุข แฟนคุณจะยังไม่มาขอคุณแต่งงาน คุณก็มีความสุข คุณมีความสุขในทุกขณะจิตของคุณ และเมื่อนั้นแหละ ความรักของคุณเนี่ยต้องเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมแน่นอน และก็ไม่มีความทุกข์แน่นอนค่ะ ข้อสี่ รักตัวเองมากกว่าคนอื่น การที่คุณนะคะ มีความทุกข์เนี่ยนั่นมันเป็นเพราะว่าคุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเองอย่างเช่นคุณมีแฟนคุณทุ่มเทหัวใจของคุณเนี่ยให้แฟนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ไม่ได้กลับมารักตัวเองเลยนะคะอย่างเช่นทุ่มเทเวลาทุ่มเทอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาจนหมดหัวใจรักเขามากกว่าเมื่อวันหนึ่งเขาเดินจากคุณไปจึงทำให้คุณเนี่ยทุกข์ใจหนัก มากๆนะคะซึ่งการที่คุณเนี่ยมีความทุกข์เพราะความรักแล้วก็แฟนคนนี้เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณ รักตัวเองแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทุ่มเทใจให้แฟนคุณเนี่ยหมดแล้วนะคะซึ่งนี่แหละที่ทำให้คุณทุกข์ดังนั้นแล้วนะคะเปลี่ยนใหม่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรักให้รักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้รักแฟนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันหนึ่งถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วเขาเดินจากคุณไปเนี่ยคุณจะไม่เสียใจและไม่ผิดหวังอีกเลยนะคะและนี่ก็คือสาเหตุที่คนที่มีความรักมีทุกข์เพราะความรักแล้วก็มาพูดว่าเป็นโสดดีอยู่แล้วเป็นโสดไม่มีความทุกข์ขออยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตถ้าคุณอยู่เป็นโสดได้แล้วคุณไม่มีความทุกข์เนี่ยก็ดีนะคะถ้าคุณแบบว่าอยู่เป็นโสดแล้วแล้วคุณมีความทุกข์แหละคุณจงทำตามสิ่งที่ครูนุชพูดและให้เคล็ดลับในวันนี้รับรองว่าถ้าคุณมีแฟนคนต่อไปเนี่ยคุณจะไม่ทุกข์และก็ไม่เสียใจอีกเลยนะคะและสำหรับใครที่อยากให้ครูนุชนะคะ coaching ไม่ว่าจะเป็นการ coaching ผ่านทางแชทนะคะผ่านทาง ไลน์ หรือว่าวิดีโอวิดีโอคอล coaching เกี่ยวกับความรักนะคะก็สามารถ inbox มาถามครูนุชได้นะคะที่ ไลน์ แอด แอท ครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะมีแอดมินรอตอบอยู่ที่นั่นนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ